สามารถทำงานตัดต่อได้แบบสบายๆ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขามาพร้อมกับ CPU Ryzen 7 ตัวรหัส 5800U นี่คือโน้ตบุ๊กที่น้ำหนักโคตรเบาแต่ตัดต่อได้โคตรดีนะครับกับ HP Pavilion นะครับ เครื่องนี้ผมบอกได้เลย น้ำหนัก 1 กิโลเท่านั้น โอ้โห 1 กิโลหลายๆคนต้องบอกสเปคแม่งต้องไม่แรงแน่นอน แต่ช้าก่อนครับ โน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขามาพร้อมกับ CPU Ryzen 7 นะครับ ที่เป็นตัวรหัส 5800U CPU ตัวนี้โอ้โหพอได้ยิน 8 core นะครับ เป็น CPU แบบ 8 core แล้วเท่านั้นยังไม่พอครับ ถึงแม้จะเป็นโน้ตบุ๊กไซส์แค่ 1 กิโลกรัมนะครับ เครื่องนี้เขามาพร้อมกับ RAM 16 กิกโอ้โห เรียกได้ว่า เพราะว่าถ้าสมมติเป็นโน้ตบุ๊กไซส์ 1 กิโลเนี่ย ส่วนมากเราเจอกับ RAM แค่ 8 กิก ตัวนี้มาเป็นแบบ 16 กิกนะครับ และเท่านั้นยังไม่จบอีกครับ เครื่องนี้เขามาพร้อมกับ SSD นะครับผมขนาด 512 กิก เป็นแบบ M.2 NVMe ซึ่งอันนี้ผมบอกก่อนเลยว่าถ้าใช้งานทั่วๆไปไม่ได้ใช้งานหนักอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเพียงพออยู่ แต่ถ้าอยากจะใช้งานให้จุมากเพิ่มขึ้น อาจจะต้องอัปเกรดนะครับ โดยรหัสเจ้า HP Pavilion ตัวนี้นะครับเขาจะเรียกรุ่นย่อยว่าเป็นตัว Aero Laptop นะครับในรหัส 13 นะครับผม 13BE ก็คือเป็นไซส์หน้าจอขนาด 13.3 นิ้ว ซึ่งความเจ๋งของโน้ตบุ๊กตัวนี้เดี๋ยวเรามาไล่ดูจากด้านหลังมาด้านหน้า ด้านบนไปด้านล่างพร้อมๆกันเลยครับ โดยด้านหลังโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับผมก็ต้องบอกตรงๆเลยว่าเขามาพร้อมกับความเรียบมากๆ แล้วก็ดูหรูหรามีราคานะครับผมโดยฝาด้านหลังของเขาเนี่ยจะเป็นสีเงินนะครับตรงกลางตรงนี้เนี่ยจะมีโลโก้ HP อยู่นะครับเป็นรูปวงกลมนะครับตรงนี้ก็เรียกว่าทำออกมาได้สวยงามมากๆนะครับก็ถือไปไหนมาไหนเนี่ยดู look luxury อย่างแน่นอนนะครับตัวหน้าจอด้านหน้าของเขานะครับเป็นหน้าจอ panel แบบ IPS ขนาด 13.3 นิ้ว ซึ่งหน้าจอตัวนี้ถ้าพูดไปเนี่ยก็ดูเหมือนทั่วๆไปแต่หน้าจอเครื่องนี้ครับให้สีสันสดตรงมาก HP เนี่ยเท่าที่ผมลองสังเกตขายในไทยนะครับหลายๆตัวหลายๆที่หลายๆรุ่นเนี่ยเขาจะให้เรื่องของสีหน้าจอ sRGB ส่วนมากแบบใกล้ 100% มากๆ ซึ่งตัวนี้ให้ถึง 100% เต็มนะครับ แล้วก็ยังมีในส่วนของกล้องเว็บแคมที่เป็นขนาดแบบ 720p นะครับ ก็คือเป็นแบบ HD นั่นเอง มีอยู่ทางด้านบนตัวขอบจอบางมากทำให้การพกพาเนี่ยเรียกว่าสะดวกนะครับ 1 กิโลเบาขนาดไหนนะครับ ผมสามารถถือโน้ตบุ๊กและเคลี้ยงอย่างนี้เล่นได้ถือแกว่งปัดไปมานะครับ ได้ค่อนข้างสะดวกเพราะว่าน้ำหนักของตัวเขาเนี่ยเบาพกพาง่ายนะครับ แล้วก็ผิวสัมผัสของเขาเนี่ยค่อนข้างกระชับมือมากๆนะครับผมก็ถือว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดี พกพาไปได้สะดวกนะครับเนี่ยเหมือนกับกระดาษ A4 หรือว่าสมุดโน้ตเล่มหนึ่งนะครับเนี่ยโอ้โหเปิดมาอ่านหนังสืออย่างนี้ก็ได้นะครับ โดยตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับข้อเสียอย่างหนึ่งเลยคือเขายังไม่สามารถกางแบบ 180 องศาได้นะครับจากกลางได้สูงสุดเพียงแค่เท่านี้ด้วยกันพอเวลาเรากางสูงปุ๊บจะมีการทำการยกลิฟต์นะครับตอนแรกมันจะอยู่แบนนี้ พอทำการเปิดฝาปุ๊บจะมีการยกนะครับทำให้พิมพ์ได้ง่ายมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน นั่นเองนะครับ ตัวคีย์บอร์ดครับให้มาแบบเต็มแป้นมากๆนะครับ ไม่มีการเหลือพื้นที่ด้านซ้าย ไม่มีการเหลือพื้นที่ด้านขวาทำให้โน้ตบุ๊กไซส์ 13.3 นิ้ว ยังคงได้ตัวปุ่มที่เรียกว่าใหญ่ค่อนข้างเต็มมากๆนะครับ ถือว่าตัวนี้ทำออกมาได้สวยงามมากๆสำหรับตัว Pavilion เลยทีเดียวครับ มีระบบ Fingerprint ครบๆนะครับ ระบบเสียงจูนของ B&O นะครับ แล้วก็มีตัว Touchpad ขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลย ตัวนี้เครื่องนี้เจ๋งตรงที่เขามี Microsoft Office แถมมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็น Microsoft Office 2019 แถมมาให้ใช้งานพร้อมกับตัวสติ๊กเกอร์ CPU บ่งบอกการ์ดจอนี้จะเป็น AMD Radeon Graphics มาบน On CPU นะครับ ก็ใช้งานตัวๆไปเล่นเกมเล็กๆ น้อยๆขำๆพอได้นะครับ แต่ถ้าเรื่องของการตัดต่อเครื่องนี้ไม่เป็น 2 รองใครอย่างแน่นอน เรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อกันบ้างนะครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เนี่ยก็จะมีพอร์ตการเชื่อมต่อมาให้ทางด้านซ้ายแล้วก็ด้านขวานะครับก็เรียกได้ว่าให้มาครบๆแต่เดี๋ยวเรามาดูด้านซ้ายมือกันก่อนเลยนะครับซึ่งพอร์ตตัวนี้ครับจะมีตัว HDMI 1 พอร์ตนะครับอยู่ทางด้านบนสุดเลย แล้วก็จะมีในส่วนของตัวพอร์ต USB Type A นะครับตัวนี้จะเป็น USB 3 พร้อมกับตัว USB Type C แล้วก็แจ็คเสียบหูฟังไมโครโฟนนะครับมีมาให้ครบเลย รูการระบายความร้อนจะอยู่ตรงซอกหน้าจอตรงนี้นะครับค่อนข้างน้อยค่อนข้างเล็กเพราะว่าเครื่องนี้เนี่ยน้ำหนักโลเดียว มันการระบายความร้อน heat sink เล็กมาก แล้วก็เรื่องของความร้อนไม่ต้องห่วง CPU AMD 7 ครับเขาเป็นทีมเบอร์ 7 7 นาโนเท่านั้นไม่ร้อนนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านนี้ครับเขาจะมีเรื่องของรูเสียบ DC adapter charge นะครับ เป็นกลมๆตรงนี้แล้วก็ USB 3 แบบ Type A อีก1พอร์ตด้วยกันนะครับ ก็ใช้งานทั่วๆไปได้แบบสบายๆนะครับ ด้านหลังนี่เลย มีรูระบายความร้อนจัดเต็มนะครับ แล้วก็พร้อมกับสติกเกอร์ Windows 10 ตัวนี้ครับ และเท่านั้นยังไม่พอครับ เห็นตรงนี้ไหม สติกเกอร์อะไรเอ่ย นั่นคือเจ้า HP Support นะครับ เขาบอกว่าถ้าสมมติคุณทำโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ เฮ้ย เกิดอุบัติเหตุ ตกแตก โอ้โหกรอบแตกกรอบบุบเลยทำอย่างไรดี ไม่ต้องตกใจไปครับ เพราะว่าเขามีเรื่องของบริการการรับประกันนะครับ ที่สามารถเคลมเรื่องของอุบัติเหตุได้ 100%เต็มครับ และยังมีในเรื่องของเงื่อนไขการรับประกันแบบ On-Site Service 2 ปีเต็มๆครับ ดังนั้นถ้าสมมติคุณไปเสียที่เกาะสมุยมันมีอะไร คุณก็สามารถโทรเรียกเขาไปเคลมถึงเกาะสมุยได้ด้วย ธรรมดาซะที่ไหนนะครับ ก็เอาว่ามันเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องที่น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราไปลองใช้งานขำๆกันดูดีกว่า บอกก่อนเครื่องนี้ RAM 16 GB เป็นแบบ on board เลยนะครับ ไม่สามารถอัปเกรด RAM ได้เนาะ เราไปลองดูการใช้งานดูความแรงเป็นยังไงไปชมกันครับ ลองทดสอบจับเวลาเปิดเครื่องมาดูครับป้า ก็เปิดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาประมาณ 17-19 วิ ถือว่าเปิดได้รวดเร็วมากๆครับ ก็สำหรับการทดสอบนะครับ เราจะมาดูโปรแกรม CPU Z กันก่อนเลย ตัวนี้ Single Thread เนี่ยได้ถึง 577 เลยนะครับ แล้วก็ Multi Thread เนี่ยได้ถึง 1,684 แต้มนะถือว่าเยอะมากสำหรับ CPU ที่เป็นแบบ 8 core บนตัวโน้ตบุ๊กอย่างนี้ครับ 8 core 16 thread แล้วก็ในส่วนของตัว SSD เครื่องนี้นะครับเขาจะให้เป็นแบบ M.2 ความเร็วเนี่ย read อยู่ที่ 1,800 write อยู่ที่ 941 ด้วยกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองดูอย่างโปรแกรม 3D Mark กันบ้างนะครับ 3D Mark Fire Strike เนี่ยได้คะแนนที่ 3,263 แต้มด้วยกันนะครับ ถือว่าเป็นคะแนนที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรกับโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของ 3D Mark Time Spy ครับ ได้คะแนนที่ 1,261 แต้มนะครับ แล้วอย่างตัวโปรแกรมตัดต่อนะครับที่ผมบอกโม้ไปตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่า เฮ้ย มันตัดต่อได้จริงหรือเปล่า นี่เลยครับ preview ลื่นๆนะครับเนี่ยลากปุ๊บมาปั๊บลากปุ๊บมาปั๊บนะครับนี่ลองกด Ctrl A แล้วลอง Render Export ออกมาครับเนี่ยครับก็ตั้ง preset เป็น H264 Match Source Bitrate นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองจับเวลากันดูครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่ครับไป้า run จบเรียบร้อยแล้วครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 14 นาทีนะครับ ถือว่าค่อนข้างเร็วอยู่กับโน้ตบุ๊กแค่ 1 กิโลนะครับ render 14 นาทีเสร็จเรียบร้อยกับฟุตที่เป็นตัวโซลาร์เซลล์ที่ผม render ดูนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเรื่องของระบบเสียงการใช้งานจริงกันดูดีกว่าครับไป
I don't know. It's hard to say. You know, time passes differently here in the TVA. What does that mean? You'll catch up.
จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการทดสอบเจ้า HP Pavilion เครื่องนี้นะครับผมถือว่าเป็นโน้ตบุ๊ก 1 กิโลที่น่าใช้งานมากๆ โดยส่วนตัวผมมีโน้ตบุ๊กแบบ 900 กรัมแบบ 800 กรัมใช้งานอยู่เนี่ยบอกตรงๆ ตักเพิ่มขึ้นแค่100 กรัม แต่ว่าประสิทธิภาพ CPU ที่ตัวที่ผมใช้งานอยู่เนี่ยเทียบไม่ติดเลยนะครับ ตัวนี้เรียกว่าแรงมากๆ เหมาะสมกับปี 2021 นะครับ แล้วก็อย่างที่ผมทำมาให้ดูมันสามารถทำการ render ตัดต่อได้สบายๆนะครับ การ preview อะไรต่างๆ ถือว่าเครื่องนี้ทำออกมาได้เจ๋งมากๆนะครับ ผมก็ลองดูกันครับ ตัวราคาของเขาเนี่ยอยู่ที่ 32,990 บาท เรียกว่า 33,000 ทอน 10 บาท และกันเอาไว้ไปซื้อน้ำเป๊ปซี่กินกลับบ้านนะครับ ก็ฝากไว้ครับกับ HP Pavilion น้ำหนักบางเบา 1 กิโล สเปคแรงระดับ Ryzen 7 8 Core ครับสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ เบาจริง